เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นข่าวใหญ่นะคะ เมื่อวานนี้ปปชชี้มูลคดีทุจริตเงินทอนวัด กับอดีตผู้อำนวยการสำนักพุทธแล้วก็พวกค่ะ มีโทษอาญาแล้วก็มีมูลความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ความเสียหาย สามสิบสอง ล้านบาท พร้อมกับให้แจ้งผู้บังคับบัญชาดำเนินการตามหน้าที่เพื่อให้ชดใช้ค่าเสียหายด้วยค่ะ ที่ประชุมปปชมีมติชี้มูลสองคดีค่ะ โดยคดีแรกชี้มูลความผิดนายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์อดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ นางสาวประนอมคงพิกุลผู้อำนวยการกองพุทธศาสนาสถาน และนายวสวัสดิ์กิติธีรประสิทธิ์ธีรสิทธิ์นะคะ หรือว่านายสงกรานต์สาธาวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบูรณะพัฒนาวัดและการศาสนาสงเคราะห์ ทั้งหมดมีมูลความผิดทางอาญาคดีทุจริตเงินทอนวัด วัดตำหนักวัดโพทอง และวัดจงกลนีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเรียกรับเงินทอนร้อยละเก้าสิบของเงินอุดหนุนวัดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยอ้างว่าเป็นการส่งคืนสำนักพระพุทธ และก็นำไปใช้ในกิจการอื่น และก็สนับสนุนวัดในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยกรรมการปปชเนี่ยค่ะพิจารณาแล้วมีมติแต่ละสำนวนคดี โดยนายนพรัตน์ได้มีมูลความผิดอาญาตามประมวลกฎหมายอาญา มาตราที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และ แปดสิบสาม กฎหมายปปช แล้วก็มีมูลความผิดวินัยร้ายแรง ส่วนนางสาวประนอมและนายวสวัสดิ์เนี่ยค่ะมีมูลความผิดอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แปดสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และ แปดสิบสาม กฎหมายปปช และก็มีมูลความผิดวินัยอย่างร้ายแรงด้วยค่ะ ทั้งนี้ให้ส่งรายงานสำนวนทั้งหมดเสนอให้อัยการสูงสุดเพื่อดำเนินคดีอาญาในศาลที่มีเขตอำนาจนะคะ ขณะเดียวกันปปชยังชี้มูลความผิดนายนพรัตน์และพวกในคดีทุจริตเงินทอนวัดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีการจัดสรรให้วัดในพื้นที่ภาคกลางจำนวน ห้า สำนวนคดี มูลค่าความเสียหาย ยี่สิบแปด ล้านบาทอีกด้วยค่ะ